สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูทิวาก็จะมาสรุปนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ หัวข้อที่ครูนำมาสรุปวันนี้ก็คือโลกธรรมแปดนะครับ โลกธรรมแปดนะครับ ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามนะ โลกธรรมแปดก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นจริงนะครับกับชีวิต มีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันนะครับหนึ่งก็คือ มีลาภ นะครับสองก็คือเสื่อมลาภ สามก็คือมียศสี่ก็คือเสื่อมยศ ห้าก็คือสรรเสริญหกก็คือนินทา เจ็ดก็คือสุขแปดก็คือทุกข์นะครับ ที่คุณครูได้พูดมานักเรียนก็ลองสังเกตว่ามันก็จะ มีความ ตรงกันข้ามนะครับเช่นลาภก็มีเสื่อมยศก็มีเสื่อมสรรเสริญก็ต้องมีนินทามีสุขก็ต้องมีทุกข์นะครับ อันหนึ่งก็คือมีลาภนะครับมีลาภหมายถึงสิ่งใดก็คือสิ่งที่ได้มาที่เกิดประโยชน์นะครับความพึงพอใจหรือได้มาโดยบังเอิญเช่นได้ทรัพย์ได้รางวัลนะครับได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นเช่นเงินเดือนหรือโบนัสอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้ก็คือลาภนะครับ ต่อไปก็คือเสื่อมลาภ เสื่อมลาภก็คือสิ่งที่ได้มาแล้วเสียไปเช่นเสียทรัพย์อาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นทองนะครับเสียของรัก ประมาณนี้นะ มียศนะครับก็คือได้รับการมีอำนาจได้รับตำแหน่งโดย อาจจะเป็นการมีชื่อเสียงมีความยิ่งใหญ่ขึ้นหรือเลื่อนขั้นขึ้น ต่อมาก็จะมีเสื่อมยศ เสื่อมยศก็คือการที่อาจจะถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งถูกปลดนะครับหรือปลดยศลงประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสรรเสริญ สรรเสริญก็คือการได้รับคำยกย่องหรือคำยอนะครับคำสดุดีเช่นได้รับคำชมเชยในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดี อันนี้เขาจะเรียกว่าสรรเสริญนะครับเราถ้าเกิดเป็นตัวเราเราก็จะรู้สึกแบบ มีความสุขนะครับ ยินดี ต่อมาก็จะเป็นนินทานะครับนินทาหมายถึงการถูกตำหนิติเตียนนะครับแต่ส่วนมากมักใช้ในความหมายของคำกล่าวตำหนินะครับการกระทำของบุคคลอื่นหรือนินทาลับหลังเป็นต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสุขนะครับคำว่าสุขก็คือความพึงพอใจ ประสบกับสิ่งที่สมหวังที่ปรารถนาที่เราต้องการมีความสบายกายสบายใจนะครับเราก็จะเรียกว่าความสุข เวลาที่หนูมีความสุข เช่น พ่อแม่ เอาของขวัญมาให้ในงานวันเกิดนะครับหรือเซอร์ไพรส์หรือเป็นของฝากเราก็จะรู้สึกความสุขมีความสุขใช่ไหมลูก ต่อมาในเมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์นะครับทุกข์หมายถึงความไม่พอใจ ความพลัดพราก ความไม่สมหวัง ความไม่สบายกาย หรือความไม่สบายใจนะครับ ที่คุณครูกล่าวมาทั้งแปดนะครับ ก็คือโลกธรรมแปดนะครับ แล้วก็ ทิ้งท้ายด้วยประโยชน์นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาโลกธรรมแปดก็คือเป็นเครื่องเตือนใจว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ ย่อมมีของคู่กันนะครับ เปรียบเหมือนกับกลางวัน ในเมื่อเรามีกลางวันเราก็ต้องมีกลางคืนนะครับ มีความร้อนก็ต้องมีความเย็น ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติของโลกนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเมื่อเรารู้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ชีวิตแบบ มีความสุขได้นะครับ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ